สวัสดีค่ะ วันนี้มาแคมปิ้งนะคะเพื่อนพาทุกคนมาแคมปิ้งบนภูพานน้อยนะคะ ภูพานน้อยเมืองหนองบัวลำภูจ้า หนองบัวลำภูมีที่กางเต็นท์นะคะเพื่อน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะน่ามาเที่ยวมากๆเลยค่ะ แคมปิ้งได้นะคะ กางเต็นท์ได้รถถึงด้วยสะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็เป็น เด็กแก๊งเรานะคะที่มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบริเวณกางเต็นท์นะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมาทั้งแบบกางเต็นท์ค้างคืน หรือบางคนก็อาจจะไปกลับนะคะ ถ้าใครจะค้างคืนเจ้าหน้าที่ก็จะ มีบริเวณกางเต็นท์ให้ เอาเต็นท์มาเองก็ได้ หรือว่าเราจะมาเช่าก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเต็นท์ของอุทยานนะคะ ก็มีให้เช่าทั้งเครื่องนอนนะคะ อันนี้เป็น ประชาสัมพันธ์เป็นศูนย์ติดต่อ นักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ถ้าเราสนใจนะคะ อยากเช่าเต็นท์ก็มาติดต่อตรงนี้เลยนะคะ มีทั้งเต็นท์แล้วก็มีถุงนอนให้นะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าชมวิวนะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆให้เราชมนะคะ เป็นทางเดินนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะสามารถกางเต็นท์ได้นะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ เป็นจุดชมวิวค่ะ สวยๆเลยนะคะ มาแบบแคมปิ้งเป็นกับเพื่อนก็ได้กับครอบครัวก็ได้นะคะ ได้หมดค่ะ สะดวกสบายรถถึงด้วยนะคะ สามารถจอดได้เลยแล้วก็กางเต็นท์ได้นะคะ เอาอุปกรณ์มาเองก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมาเช่าข้างบนก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจนะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะ